นี่ก็ไม่ได้บ่นี่ จะโตจังจังสิเขาเนี่ยฮะ โอ้ยตีตั้งใจตีบูให้ได้ฉากให้ได้ฉากเขาตอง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 เขาตีหั่นน่ะ
ต้องก็ตี
<laughs> ไอ้เอาเอาเทียนเอาเทียนเลย เอาเทียนมาเทียนนะ มาเทียนเทียนน้องนึง
เทียนน้องก็มีอยู่
โอ้ยตีตะปูนี่ก็บ่แม่นแล้วนี่ พ่อว่าจะเศร้าจะเศร้าสักโลนี่
เจิมลบหน่อย
ตั้งใจนะไหมตีตะปูไหมโอ้เดี๋ยวตีให้เบิ่งเดี๋ยวตีให้เบิ่ง เออใส่กระทะก่อน อย่าว่าตัวนี้เบาอีกอะ เรามาดูวิธีการตีตะปู อ่ะ เอาแม่อย่าปล่อยตีก่อนตีมึงปล่อยเออ เออเขาว่ามันเอาวะ <laughs> โอ้เขาเว้ย โอ้มันต้องเจอกระถานะครับผม เออ แสดงว่าจะได้เมีย
แล้วต่อให้
ตีบูพวกเขาจะได้เมีย ว่าเถอะ
อ่า
บ่เออเยอะ
เนี่ย เนี่ยนางร้านน่ะมั่วพึ่งนะ
เอาบ้านเราตาโรกับอีบุญแล้วก็ไปเนาะแค่ก็ได้ครู
เนี่ยนางร้านเป็นไงเลย
มาครับมาเบิ่งบ่าวเหี่ยวตีตะปูนะครับผม
ก็จะเลยตีด้วย
ต้องใส่กระทานะครับ นี่มันจะเจอไม้เนื้อแข็งก็จบเลยครับนี่
คงไปกับตันโจคอนโจกระเท้า
เออตีไม้อ่อนๆก็ใส่กระทา กอกจอกคุณว่า
กอกจอก
<laughs> เออ เอาเอาแม่ เอ้ยเอ้ย อันนี้เพิ่งขีดเรียบร้อยนะชิ เอา
เพลงนี้เป็นไงเนี่ย
ฮะ
ได้ตีกวางดูตัวนะ
เออเอา
กินไหมจ๊ะ
คิดแล้วคิดแล้ว
ไงสั่งลูกเซ็งมาไป
ดีไหม
เออเดี๋ยวเย็น
ตาวะตา
ดิต
ตาเพื่อนวะ
ตกตกคิดตกคิดยัง เออ เอาไหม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  ใส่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 กระทะแล้วบ่
ตีน่ะแซงแน่เลยฮะ
ฮะ
แซงแน่
เดี๋ยว
ยิง
เออ เออ
มันเตอะละ
ตีเด็กตีเด็กตีเด้
เชื่อ
เออ
อจะเอ็กเออเออเอาเลย
นี่อะไร
วิ่งวิ่งเลย
เบิ่งเอา
เออแล้วนะเจอนะเจอนะ
อะไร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 ลงตัวเหี่ยว
นี่เจียงมัดเลย
มันต้องคิดเลยเราไม่ชอบคิด
ก็สามสิบเซน
เงาะละมันจึงนั่น
เอากินกิน งอนแล้วงอนงอนไอไอไอแล้ว เอาไปไอด้วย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  เออ เป็นสร้างโอ้ย โอ้โหเอฟซี นิ่งมากนิ่งมาก ถือว่าโอเค ไม่เสียแรงที่สอนมากับมือ เดี๋ยวมาดูการแต่งตัวของช่างไม้นะดูนะครับผมมีตราเม็ดนะครับผม เอฟ ซี มีกระเป๋าข้างนะครับ อ่านี่กระเป๋าข้างต้องมีกระเป๋าข้างก็ให้พอตี
อ่าจดก้อยแม่
นะ
จดดังแม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวตาไปไปตาไปไป
เอาบอกมาบอกเหี่ยวเท่งจะจดดังนะ
อ่านี่แกจะทุนจกบอกเก่ง
แต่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 คือยังไงนี่คือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ยติดขายไม่ได้ขายไม่ได้ครับนี่
ทำไม่ทันสิบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยละ
สาม
เออ
เสกคอนเทนต์
การแต่งตัวของช่างไม้นี่
เสกเสกคอนเทนต์ทำไมนึงนะไป
เออ เออ
สี่
ไม่ได้ขึ้นไปเจ็ดเพิ่มเดี๋ยวอาโจทย์ก็เจ็ดเจ็ดนี่จะได้
เดี๋ยวดูเราการแต่งตัวของช่างนี่นะถูกต้องนะครับ
ยี่เอา บอกยี่ห้า
นะครับ
ก็ สามร้อยสี่ห้า
เยอะเลย เออ
สามร้อยสี่สิบกิโล สองห้า
เออ โอเคครับผมโอเค
ตกลงสมอเลย
เวลาสามร้อยสี่สิบ
สามเมตรสี่สิบ
นี่เยอะเดี๋ยวว่ากี่ว่าข้อแบบนี้
อืมนะนะครับตอนนี้ก็
ปองนี้ ปองอีห้าเด้
ห้า
คลิปนี้ก็มาดูการแต่งตัวของช่างแล้วก็การตีตะปูใน เอฟ ซี นะ
สามสี่ห้า ยันไหนเดียยันไหนเดียตาทำไม
จะได้ดูอีกว่าคอนแบบดู
ได้ตาทำไม
โอเคครับคลิปสั้นๆนะครับผมรอครับสวัสดีครับ